สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Nine Entertain วันนี้อยู่กับฝนค่ะ
นายเอนเตอร์เท นเช่นเคย ครับผมแล้วก็อยู่กับเต๋อด้วยนะครับผมอัปเดตเรื่องราวข่าวบันเทิงกันกับ
ค่ะ
Nine Entertain ฮะวันนี้ต้องบอกว่าเรื่องราวที่เราจะมาอัปเดตกันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องของการ
อือหือ
ได้ฟังและได้ยินได้เห็นครั้งแรกนะฮะหลัง่จากเรื่องราวของดีเจแมน
อืม อืม ค่ะ ใช ดีเจแมนนั่นเองค่ะ
ครับผม
1 ปี 7 เดือนนะคะ ที่ดีเจแมนต้องเข้าไปสู้คดี Forex 3D นะคะ หลังจากได้รับอิสรภาพออกมาเนี่ย ก็ยังไม่มีสื่อไหนได้สัมภาษณ์เขานะ
ใช่ครับ
แต่เมื่อคืนนี้นะคะดีเจแมนเนี่ยเขาก็ได้มาไลฟ์คู่กับพี่กิ๊กมยุรินทร์ค่ะ เป็นเหมือนกับแขกรับเชิญ
ครับ อ่า
ให้กับพี่กิ๊กนะคะ มาแชร์เรื่องราวธรรมะไลฟ์ผ่าน TikTok คือปกติแล้วพี่กิ๊กเนี่ยเขาก็จะมีการไลฟ์ผ่าน TikTok นะในเรื่องของธรรมะอยู่แล้วพูดคุยกับคนที่เข้าไปติดตามเข้าไปฟังกันนะเสมอๆอยู่แล้วนะคะ
ครับ อ่า
ซึ่งก็จะใช้เวลาสนทนาธรรมกันเนี่ยประมาณ 30 นาทีเลยนะคะ ที่คุยกับดีเจแมนค่ะ
นี่ พี่กิ๊กเนี่ยนะฮะตอนที่บวชอยู่เนี่ยก็เคยใส่ชุดแม่ชีไปเยี่ยมดีเจแมนข้างในด้วยนะครับไปให้แรงบันดาลใจนะฮะผมว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งแหละที่ดีเจแมนเนี่ยเขาก็เลยอยากจะตอบแทนด้วยนะครับผมและที่สำคัญพี่แมนดีเจแมนเนี่ยเขาก็เปิดใจหลายเรื่องราวเลยทั้งชีวิตข้างในเรือนจำชีวิตปัจจุบันนะครับฟังเรื่องราวของดีเจแมนเนี่ยโหบอกเลยว่าเครียดมากนะฮะตัวเขาเองเนี่ยก็เครียดมากเหมือนกันเคยถึงขั้นถ่ายเป็นเลือดเลยช่วงนั้นดีเจแมนบอกว่าอยู่ในช่วงที่วิกฤตที่มันแย่ที่สุดเลยนะฮะมันต้องมองดีให้ได้อะเพราะว่ามันมีคนรออยู่ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ภรรยาลูกครอบครัวเป็นกำลังใจให้สู้มากๆแต่คุณพ่อคุณแม่ของดีเจแมนเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามาเยี่ยมดีเจแมนทุกวัน 1 ปีกับอีก7
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืม ใช่
เดือนมันก็เป็นกำลังใจมากๆแล้วสำหรับดีเจแมนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งพี่แมนเองก็บอกว่าชีวิตหลังจากเนี้ยเหมือนนับหนึ่งใหม่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ คือยังทำธุรกรรมทางการเงินใดๆทั้งนั้นไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกู้ซื้อรถกู้ซื้อบ้านต่างๆเนี่ยนะคะ ยังไม่สามารถที่จะทำธุรกรรมทางการเงินได้เลยนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นภาพที่ถ่ายใหม่เป็นการเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่
เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่
ใช่ของดีเจแมนด้วยนะคะ
ครับครับ
ก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวที่รักนั่นแหละค่ะ ออกมาจากเรือนจำสิ่งแรกที่อยากทำก็คืออยากจะช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อันนี้เป็นความตั้งใจของพี่แมนเขาเลยนะหลังจากออกมาใช้เปิดเพลงเกี่ยวกับการให้แรงบันดาลใจของพี่มิ้นท์มาริวันค่ะ
ครับ อืม
ที่มีจังหวะที่พี่แมนอ่ะเขาไลฟ์กับพี่กิ๊กแล้วน้ำตาซึมออกมาด้วยนะ
ครับ อา โอ้โฮก็เข้าใจอะความยากลำบากแล้วก็คือเวลาคนเราได้รับโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย
โอ้
มันเป็นความรู้สึกที่ท่วมท้นนะ
คือมันเป็นโอกาสหนึ่งของชีวิตที่ได้กลับมาออกมา
ครับ
แล้วก็ได้นับหนึ่งใหม่
อืม
ถือว่าเป็นชีวิตใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น
ครับ
แล้วเขามีความตั้งใจที่ดี ที่อยากจะทำสิ่งดีๆให้กับสังคมด้วย เรามีเสียงบางช่วงบางตอนที่พี่แมนเขาไลฟ์กับพี่กิ๊กมาให้ได้ฟังกันด้วยค่ะ
แค่คุณพ่อคุณแม่ผมมาทุกวันปี7 เดือนเนี่ยมันก็เป็นกำลังใจผมแล้วแล้วก็
คุณแม่ไปทุกวันเหรอคะแมน
ทุกวันเลยครับคุณพ่อคุณแม่มาหาทุกวันปี1 ปี 7 เดือน 17 วันไม่มาวันหยุดนักขัตฤกษ์กับเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันที่ผมกักตัว อันนี้ผมต้องให้เครดิต คุณแม่คุณพ่อภรรยาน้องภรรยา ที่สุดที่ เขาไม่เคยทิ้งผม ผมก็เลยอ่อนแอไม่ได้
อืม
ผมเคยอ่อนแอนะพี่กิ๊ก มัน deep down แบบ อ่อนแอมากเลยพี่อ่อนแอแบบโทษนะครับ แบบถ่ายเป็นเลือดอ่ะ
มันเครียดขนาดนั้นเลยใช่ไหม
มันเครียดมากมันเครียดแบบ มันเครียดสุดๆอ่ะพี่ มันดิ่งที่สุดแล้วอ่ะเท่าที่เจอมาในชีวิตนี้ผมคิดอย่างเดียวว่าผมต้องมีชีวิตรอดไปเจอคนที่ผมรัก โลกในนั้นก็เยอะ นะครับแล้วก็ อันตรายก็ เยอะแยะ นะครับ หลายๆอย่างในนั้นเนี่ยมันต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับในหลายๆเรื่องซึ่ง มีอีกหลายเรื่องที่เล่าไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ผ่านมันมาได้นะครับด้วยความเป็นผมเนี่ยแหละ
อืม
ก็มีส่วนมากจะ 80% เกือบ 90% น้องๆจะรักผมมากผมก็เลยคิดว่าพวกเขาเนี่ย อาจผมคิดเองนะอาจจะเป็น อดีตชาติ นักรบของผมที่ผมต้องมาช่วยอะไรเขาผมคิดอย่างนี้นะ ผมคิดอย่างนี้ผมได้นั่ง ที่ต้นโพแล้วก็ได้สอนน้องๆให้ออกไปแล้วเนี่ยอย่าทำผิดอีก ให้ไปทำความดี ถึงพวกเองจะ โดนตาหน้าไปแล้วว่าเป็นคนไม่ดีแต่เชื่อว่าทุกคนเป็นคนดีได้ตั้งแต่มีปัญหามาเนี่ยผมไม่เคยหลับได้เต็มตื่นเลยแล้วก็ไม่เคยมีความสุขเลย วันนี้ผมพร้อมที่จะมีความสุขแล้ว เป็นโอกาสก่อนที่จะได้อยากบวชครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยครับพี่กิ๊กเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่า ตอนนี้ก็คือคิดถึงถ้ำคิดถึงป่าแบบว่าอยากไปสงบ
อืมสาธุสาธุโอ้ยปิติ
แต่ก็ต้องทำงานก่อนครับ
โอ้โหก็ถือว่าเป็นการเปิดใจของดีเจแมนนะครับว่า
ค่ะ
1 ปีกับ 7 เดือนนะฮะที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยต้องผ่านพบเจออะไรมาบ้างนะครับผมและที่สำคัญเห็นบอกว่าดีเจแมนเองเนี่ยก็มีแผนที่จะบวชด้วยอย่างที่เมื่อกี้พี่ฝนบอกไปว่าตอนนี้ก็อยากจะเขาเรียกว่า
อืม ใช่ ค่ะ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาใช่ค่ะแต่ว่าฤกษ์บวชเนี่ยยังไม่ทราบนะคะถ้าหากว่าเราทราบเมื่อไหร่เราจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันทันทีนะคะคราวนี้ไปต่อกันที่นักแสดงมากฝีมือมากความสามารถจริงๆติดตามดูผลงานเขาตั้งแต่เราเด็กๆแล้วพี่ชาคริตแย้มนาม
ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ ครับผม ใช่แล้ว ใช
เล่นอะไรก็คือเป็นธรรมชาติเข้าถึงบทบาทไปหมดเลยนี่ล่าสุดนะคะเล่นซีรีส์วาย
่ ครับผม นี
กับ
คุณคิดอย่างไรนะฮะเพราะซีรีส์วายปกติแล้วเนี่ยที่เราจะเห็นจะเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยใช่ไหมฮะแต่ว่าคราวนี้นี่ได้พระเอกตัวท็อประดับของวงการบันเทิงไทยพี่ชาคริตแย้มนามนะครับผมในวัย
วัยรุ่นหน่อย
44 ปีมาเล่นเรื่องออสซังเลิฟรักนี้ให้นายนี่ออสซังเลิฟไทย
ค่ะ Ossan's Love Thailand รักนี้ให้นาย
แลนด์นะฮะ ร่วมแสดงกับเอิร์ธพิรพัฒน์และมิกซ์สหภาพครับ
ใช่แต่จริงๆแล้วอะถ้าหากว่าก่อนหน้านี้พูดถึงบท LGBTQ อะไรแบบนี้พี่คริสเคยเล่นก่อนหน้านี้แล้วนะ
ครับ ผมจำได้
ใช่ในปี 2552 ค่ะกับเรื่อง A Moment in June ค่ะที่เล่นคู่กับพี่ตั๊กนภัสรันนะคะก็
นะฮะ
เคยผ่านบทบาทแบบนี้แล้วก็เชื่อว่านักแสดงมากความสามารถอย่างพี่คริสเองอะไม่ว่าบทบาทไหนมาโอ้ยเขาเอาอยู่อยู่แล้วนะคะแล้วหลายๆคนก็ติดตามกันค่ะสำหรับเรื่องนี้
ใช่
Ossan's Love Thailand รักนี้ให้นายนะคะแล้วพี่คริสเขาก็บอกค่ะในเรื่องอะเล่นเป็นคงเดช character เขานะเขาเป็นเจ้านายสุดโหดค่ะที่ตกหลุมรักแล้วก็สารภาพรักกับเฮงเฮงเนี่ยรับบทโดยน้องเอิร์ธค่ะเป็นพนักงานรุ่นน้องส่วนโม่ก็คือน้องมิกซ์นะคะก็สารภาพรักกับเฮงเหมือนกันทีนี้ทำยังไงอ่ะมันก็เลยเกิดเป็นความรักที่มีการชุลมุนที่ต้องแย่งชิงกันขึ้นมาอย่างเงี้ยไง
ครับ นี่น่าดูนะ
น่าดูน่าดู
น่าดูนะครับพี่ชาคริตเขาก็บอกว่าเล่นซีรีส์วายครั้งแรกเนี่ยก็สนุกมากตอนที่ติดต่อมาเนี่ยก็สนใจแล้วก็รับเล่นเลยนะครับทางภรรยาแอนภัทธิราเนี่ยก็มีถามว่าจะให้ไปเล่นเป็นไรอ่ะแต่ก็พี่ชาคริตเขามองว่าเฮ้ยมันก็เป็นความท้าทายนะ
ใช่แล้วค่ะ
ได้มาเล่นซีรีส์วายตอนนี้เนี่ยนะฮะที่สำคัญ
อืม
love scene ถามว่ามีบ้างไหมเขาก็บอกว่าในเรื่องนี้มันก็ต้องมีบ้างก็ซีรีส์วายนะมันก็มีต้องมีกรุบกริบกรุบกริบมีจ้องตาให้ได้ฟินกันบ้างส่วนแฟนคลับจะสมัครเป็นมัมหมีหรือว่ามัมหมานี่ไม่รู้เหมือนกันนะฮะพี่ชาคริตเขาบอกมานะครับแต่มองว่าตัวเองในวัยนี้เนี่ยคงต้องรับสมัครเป็น
ค่ะ เออ แกรนมัม
grandmom
น่ารักอ่ะ
เป็น grandmom แทนไม่ใช่มัมหมี
คือโพแม่เวลาแบบซีรีส์วายก็จะมีโพแม่อะไรเงี้ยโพแม่ก็จะเป็นแบบเอ็นดูเห็นแล้วเป็นแบบอุ้ยน้องน่ารักอะไรเงี้ยแต่ก็เนี่ย
เป็น grandmom
ถ้าเป็น พี่คริสอาจจะเป็น grandmom แทน
grand โพแม่
grand โพแม่ สุดยอดจริงอะมาถึงเรื่องของการวางแผนมีลูกคนที่2กันบ้างนะคะตอนนี้คือพี่คริสเองเขาก็บอกมาว่ายังอยู่ในขั้นตอนต่างๆนะคะชาคริตเขาก็ยกครอบครัวไปปรึกษาคุณหมอแล้วอย่างภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่เนี้ยนะคะก็เป็นคุณหมอแล้วก็เป็นแพทย์เชี่ยวชาญด้านการทำเด็กหลอดแก้วด้วยคือน้องโพร่ำว่าอยากจะมีน้องแล้วแหละ
<laughs> ครับผม ครับผม นี่ ครับ
นะคะแล้วก็ตอนนี้น้องโพเขากำลังแบบ happy enjoy กับการเรียนเต้นนี่เรามีคลิปนะให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยความสามารถของน้องโพนะคะเรียนเต้นเนี่ยไม่ธรรมดานะคะเห็นตัวเขานี้นี่อย่างกับไอดอลอ่ะดูเต้น
นี่ นี่โอ้โหโอ้โหอย่างเป๊ะนี
เป๊ะมากคือต้องชื่นชมคุณแอนแล้วก็พี่คริสมากๆเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่สนับสนุนนะคะให้ลูกๆอ่ะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักด้วยนะคะ
่ โอ้โห ใช่นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็น ความน่ารัก อันนี้เราเข้าใจเลยว่าทำไมน้องเขาถึงอยากจะมีน้องอีกคนหนึ่งจะได้มาเต้นด้วยกัน
ใช่แล้วจะได้มา สนุกด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะในเรื่องของการมีเบบีคนที่2ก็อยู่ในขั้นตอนของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อยู่นะคะแล้วก็เพิ่ง
ครับผม
confirm กับทางแพทย์ไปก็อยู่ในช่วงของการบำรุงสุขภาพของคุณแอนอยู่คุณแอนเองเนี่ยก็สู้อยู่แล้วนะคะ
ใช่นะฮะ
ก็แอบหวั่นๆนิดนึงเพราะที่ผ่านมาก็เต็มที่แต่ก็ยังไม่มาสักทีนะคะหากไม่มาก็คงเลิกคิดแต่ก็ทำใจยอมรับได้ยังไงเดี๋ยวไปฟังพี่คริสนะคะพูดกันในเรื่องของทั้งผลงานซีรีส์วายรวมถึง
ครับผม รวมไปถึงการมีเบบีคนที่ 2
ใช่แล้วค่ะ
ก็จริงๆแล้วลองมา2ปีแล้วเนาะ2ปีกว่าแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ยังไม่มาสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยก็นั่งจับเข่าคุยกันแล้วว่าเฮ้ยเราคิดว่าเราอยากจะมีอีกไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งนึกถึงวัยตัวเองด้วยเลยนึกถึงวัยแอนด้วยเราก็เลยตัดสินใจว่าจะลองปีนี้
ปีนี้
ปีสุดท้ายละถ้าในปีนี้ไม่มาก็คงต้องเลิกแล้วแล้วก็เอนไปทาง เที่ยวกับลูกยังไงให้สนุกไปไหนใช้เวลากับน้องโพให้มากที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนเดียวเราก็ไม่อยากให้เขาเหงาโหจากที่เมื่อก่อนเขาไม่เอาไม่เอาน้องอะไรเงี้ยคือปีกว่าที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็ร้องคือแบบอยากมีน้องลองอีกสักครั้งนะแม่ก็สู้ๆหวานๆคือจริงๆแล้วก็ด้วยความที่มันก็ด้วยร่างกายเขาด้วยอะไรเงี้ยแล้วทุกครั้งที่ผ่านมาก็ทั้งเราเองทั้งธรรมชาติเองทั้งอะไรเองทั้งที่เพิ่งปรึกษาคุณหมอเองทุกคนเขาก็เต็มที่กับเราอะไรเงี้ยเขายังไม่มาใช่ไหมอะไรตรงนี้เนี่ยมันก็ เกิด การเฟลแน่นอนในฐานะคนเป็นแม่เนาะพอสมควรเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นกับร่างกายเขากับตัวเขาหมดอะไรเงี้ยใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับต้องให้กำลังใจเขาเยอะๆแล้วก็ต้องสู้ไปด้วยกันคือจริงๆพอต่อเข้ามาครั้งแรกสนใจเลยนะเราก็ ไม่ได้คิดว่าตัวเองอายุเยอะขนาดนั้นแต่เราก็รู้ว่ามันก็เลข4กว่าๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอมีซีรีส์วายติดต่อเข้ามาเราก็เอ๊ะให้เล่นเป็นบทอะไรเราก็คิดแรกแอนเขาก็แบบว่า ให้เล่นเป็นไร <laughs> ไล่จีบรุ่นน้องของเราที่น่ารักนะฮะน้องเอิร์ธนะครับผมในเรื่องอะไรเงี้ยก็มีความน่ารักมากอะไรเงี้ยก็ พยายามทำเต็มที่แล้วหวังว่าคงจะไม่แพ้เวอร์ชันญี่ปุ่นเรื่องนี้ถามว่ามีไหมมันเหมือนจะไม่บอกไม่ได้มันจะไปเป็นมันจะฉีกไปเป็นอีกแบบหนึ่งมากกว่า
เด็กสักอายุ 18อะค่ะอยากจะไปเป็นหมัมหมี่คือเป็นคุณแม่ของ
โอ้โหแล้วเราวัยนี้แล้วเราจะมีอะไรล่ะ เราก็ต้องมีแกนมัมเงี้ย <laughs> ยังไง
แหมก็ลุ้นนะลุ้นทั้งสองเรื่องเลยลุ้นทั้งเบบีคนที่2นะฮะของพี่ชาคริตรวมไปถึงผลงานล่าสุดที่เป็นซีรีส์วายด้วยโอสั่ง
อืม ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
Love Thailand นะ
Ossan's Love Thailand น่าดูมากๆเลยนะคะอ่ะ Be Love ไปแล้วใช่ไหมคราวนี้มาถึงยูริคู่ยูริที่มาแรงสุดๆในปีที่แล้วรวมถึงปีนี้ด้วยออกสตาร์ทปีใหม่มาเนี่ยก็คือแบบปังไม่หยุดแรงไม่หยุดจริงๆสำหรับคู่ของหลิงหลิงออม
ครับผม นี่ ครับผม โอ้โห ใช่นะฮะบอกเลยว่าตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้เนี่ยเป็นปีของทั้งสองคนจริงๆนะครับเพราะว่าเดบิวต์ซีรีส์ Sapphic เรื่องแรกนะฮะก็ติดเทรนด์ Twitter ไปออกงานที่ไหนผมบอกเลยว่าห้างแตก
ใช่
กระจกห้างสั่น
เอาจริงๆไม่ได้พูดเวอร์เกินไปนะไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะต่างประเทศที่เขาไป fan meet เนี่ย
ครับ
คนไปรอรับสนามบินคือเพียบนะคะแล้วก็เป็นคู่แรกที่มีงาน
เพียบเยอะมากๆ
fan meet ขอไทย
ครับผม
งาน fan meet ก่อนที่จะซีรีส์ on air อีก
อ๋อใช่
ดูสิว่ากระแสเขาแรงขนาดไหน
นะฮะ แล้วหลายคนก็ชอบด้วยเวลาที่หลิงหลิงกับออมเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะฮะด้วยความเป็นธรรมชาติมี moment ให้แฟนๆได้จิ้นกันแบบรายวันเลยทีเดียวนะฮะคือต้องบอกว่าหลิงหลิงเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะเขาบอกว่าเขาอะเป็น
ค่ะ ดูสิ ค่ะ
introvert introvert คืออะไรคือเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัวเงียบๆนิดนึงตรงกันข้ามกับ
ใช่ ค่ะ
extrovert นะฮะ
ค่ะ
extrovert ก็คือเป็นคนที่แบบว่าเข้าสังคมได้ง่ายเปิดเผยแบบนี้
น่ารักลันลาจ๋า feel นั้นก็คือน้องออมนั่นเองที่จะเป็น extrovert พออยู่ด้วยกันแล้วมันก็ลงตัวเข้ากันเข้ากันนะคะหลายคนก็เอ๊ะปกติคู่จิ้นนะเวลาเสิร์ฟ moment ให้แฟนๆนะหลิงหลิงเขาบอกว่าเนี่ยไม่ได้เป็นการเสิร์ฟนะคือเป็นตัวของตัวเองเวลาอยู่กับน้องออมเนี่ยนะคะคือเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะคะแล้วก็เป็นตัวเองเป็น
ครับ
safe zone ของกันและกันปกติเวลาที่เราเห็นสัมภาษณ์ของน้องหลิงหลิงเวลาอยู่คนเดียว
ครับ
น้องหลิงหลิงเนี่ยจะเป็นแบบออกแนวนิ่งๆแต่แนวนิ่งๆของเขาอ่ะมันมีความน่ารักแฝงอยู่ธรรมชาติของหลิงหลิงเองอ่ะก็เป็นคนที่มีความน่ารักอยู่แล้วทั้งในเรื่องของ คำพูดต่างๆรวมไปถึงการขยับตัวเล็กๆของเขาเนี่ยมันน่ารักละมุนไปหมดเลยอ่ะ
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งน้องออมนะฮะก็ถือว่าเป็นคนที่ทั้งพูดทำแล้วก็ take care ซึ่งกันและกันนะครับมันก็เลยกลมกล่อมลงตัวไงกลายเป็นเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้คำว่า
ค่ะ
ambivert ambivert นี่จะอยู่ตรงกลางambivert นี่จะอยู่ตรงกลางนะครับเพราะเวลาสองคนนี้มันก็เลยมี chemical reaction หรือว่าปฏิกิริยาทางเคมีที่ทำให้แฟนๆของหลิงหลิงและออมเนี่ยรู้สึกแบบปลื้มเวลาที่สองคนนี้ได้อยู่ด้วยกัน
ฝนยิ้มตามตลอดเวลาเขาสัมภาษณ์คู่กันหรือว่าออกงานคู่กันเอางี้เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันเต็มๆดีกว่านะคะว่าจะน่ารักเบอร์ไหนค่ะ
ครับ
มันเป็นมาใช่มันมาโดยธรรมชาติโดยที่แบบเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่ทำตามความรู้สึกตัวเอง ก็คือเวลาอยู่กับน้องออมอ่ะหนูก็ยังเป็นตัวของตัวเองอยู่ดีส่วนน้องออมก็เป็นตัวของน้องออมเราจะไม่ได้แบบฝืนว่าเวลาอยู่กับน้องออมเราต้องแบบพูดมากนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปตามธรรมชาติของเราแล้วทุกอย่างมันก็ออกมาดีเองค่ะคือน้องออมเป็นคน take care คนอยู่แล้วส่วนพี่ก็แบบ พี่อาจจะไม่ได้พูดแต่ว่าหลิงจะเป็นคนที่แบบเห็น detail ต่างๆอะไรว่าอ๋ออย่างนี้อย่างนี้นะก็คือของหลิงก็จะไม่พูดแต่ว่าถ้าเห็นเราก็จะทำส่วนน้องออมก็คือแบบทั้งพูดทั้งทำ น้องออมจะมีความขี้อ้อนในตัวแล้วก็แบบ ดูแล take care มันก็จะกลายเป็นความน่ารักของเขาเรามีอ้อนเขาไหมหรอ ออกสื่อได้ไหม ถ้าเห็นมันก็คงเห็นตามแบบ moment ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้แบบใช่ตั้งใจแบบน้องออมอะไรอย่างเงี้ย
น่าร
แหมเห็นไหมับอกแล้วว่าเป็น
ก
moment ที่น่ารักนะฮะคือถ้าอยู่คนเดียวก็อาจจะแบบนิ่งๆแต่ก็มีความน่ารักนะฮะแต่ว่าถ้าอยู่กับออมเนี่ยก็จะเป็นอีก
อือหือ สวยใช่
feel หนึ่ง
เป็นความกลมกล่อม chemical ที่ลงตัวลงตัวนะ เคมีดีมากๆสำหรับคู่นี้นะคะ
ใช่
แล้วก็เชื่อว่าแฟนๆ หลายๆ คนที่เห็นคู่นี้เขาอยู่คู่กันน่ะ
ครับ
แล้วมันจะมีแบบ moment ฟินๆ ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะ
ไม่แปลกใจที่ ship ลำนี้จะแบบว่า
น่ารักจริงๆโอ้โหเรือเนี้ยแล่นไปได้ไกลค่ะ
ใหญ่มาก ผมบอกว่าใหญ่มากใหญ่ระดับเกินไททานิกแน่นอน
<laughs> แน่นอนน่ารักค่ะ
นะฮะสำหรับเรือของหลิงหลิงออมนะครับผมอ้าวคราวนี้ครับเปิดปีมานี้เนี่ยนะฮะสัปดาห์แรกของปีก็มีเรื่องตื่นเต้นของวงการมือถือมาฝากคุณผู้ชมกันเลยครับผม
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ซัมซุงค่ะ เขาได้ปล่อย teaser ของโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ออกมา พร้อมกับคำว่ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ นี
นี่่
และบอกใบ้ว่าให้ทุกคนเตรียมพบกับ Galaxy AI ที่พร้อมจะมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวคนใหม่ของคนไทยทุกคนค่ะ
นี่ในงาน Galaxy Unpacked ชมไลฟ์ได้นะครับในวันที่ 23 มกราคมที่จะถึงนี้เวลาตีหนึ่งที่ Facebook ต้องบอกว่าเป็น Facebook Page Official ของ Samsung นะครับผมแต่ก่อนจะถึงวันนั้นตอนนี้คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
Samsung เขาเปิดให้ทุกคนเนี่ยลงทะเบียนรับโค้ดสิทธิพิเศษฟรีเพื่อรับ The New Galaxy และได้ใช้ Galaxy AI ผู้ช่วยส่วนตัวคนใหม่นี้นะฮะเป็นกลุ่มแรกของโลกพร้อมสิทธิพิเศษ 3 ต่อด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะ 1 นะคะก็ฟรีประกันจอแตกและอุบัติเหตุ Samsung Care Plus 1 ปีมูลค่า 4,590 บาทนะคะ 2 ฟรีความจุเพิ่มเป็น 2 เท่ามูลค่าสูงสุด 10,000 บาท 3 ลดเพิ่มอีก 5,000 บาท รายละเอียดประกาศณวันจองนะ
โอ้โห
พลาดกดรับดีลนี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะ ลงทะเบียนได้ถึงวันที่ 22 มกราคมนี้เวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code ค่ะ ที่ขึ้นบนหน้าจอเพื่อลงทะเบียนได้เลยนะนี่เราขึ้นให้แล้ว
นี่เราขึ้นให้เรียบร้อยแล้ว
QR Code นี้รีบสแกนเข้ามาย้ำนะคะว่ารับโค้ดไว้ก่อน เดี๋ยวได้ใช้แน่นอนยังไงก็คุ้มกว่าค่ะคุณขา
นี่นะฮะเราให้เวลาคุณผู้ชมเลยสแกน QR Code เก็บเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้รีบไปลงทะเบียนนะครับรับสิทธิพิเศษ
ค่ะ
3 ต่อด้วยกันอย่างที่พี่ฝนบอกนะครับแต่แค่ดูจาก teaser ตอนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าตื่นเต้น
ใช
ตื่นเต้นจ่ริงๆนะฮะจะว่าจะได้เห็น The New Galaxy แล้วที่สำคัญอยากจะรู้มากว่า Galaxy AI ผู้ช่วยส่วนตัวคนใหม่นะฮะของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรของคนไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะว้าวขนาดไหนช่วยอะไรเราได้บ้างช่วยทำให้ชีวิตของเราง่ายและสะดวกขึ้นอย่างไรนะครับผม
โอ้โห เปิดตัวรอบนี้แน่นอนจะมีเซอร์ไพรส์ที่เราต้องตะลึงกันหมดค่ะ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ รีบสแกน QR Code นี้ด่วนๆเลยค่ะ
นี่ สแกนไว้ก่อนนะฮะ 7 มกราคมจนถึง 22 มกราคม แต่ว่าเปิดตัวจริงๆ
ใช่แล้ว
ตีหนึ่ง 23 มกราคมแล้วมาเจอกันนะครับ
ถูกต้องค่ะส่วนตอนนี้เราไปเปิดซอยเก้ากันหน่อยนะคะบอกเลยว่าคึกคักมากคือเมื่อวานนี้มีคนมาแวะเวียนหาชเวซังมินเพียบเลยจ้ะ
นี่
เมามอย หอยคือแบบไม่อยากเมาอ่ะ
ขอบคุณทุกคน
มากระจายความน่ารักถึงประตูซอย9เลยจ้า โอปป้าหน้าใสชเวซองมิน กับนักแสดงน้องใหม่เพชรรัตนะ กับซีรีส์วาย feel good ซังมินดินเหนียว ซึ่งนอกจากจะฟินจิกหมอนกับความสัมพันธ์ที่ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว แฟนๆที่ติดขอบจอยังได้เพลินตากับซอฟต์พาวเวอร์ไทย ที่ยกกองไปถ่ายทำถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกด้วย ติดตามซังมินดินเหนียวทุกคืนวันอาทิตย์เวลา5ทุ่มตรง ทางช่อง 9 กด 30 เลยจ้า
ลัดลา
เพราะรักเธอ ก็เพราะรักกันเลยต้องยอมไม่หลอกกัน
คนที่ชอบโดนหลอกให้รักถูกใจเลยใช่ไหมซิงเกิลใหม่หลอกหลอกจากศิลปินวงโซซิโอแนวเพลงป๊อปร็อกที่มีเนื้อหาสื่อถึงความรักที่ยอมโดนหลอกให้รัก โดยได้โปรดิวเซอร์อย่างเกมส์เมกะไบต์มาร่วมทำซิงเกิลนี้ให้สมบูรณ์มากขึ้น ใครที่อยู่ในโหมดซับน้ำตาหาฟังได้แล้วนะจ๊ะ
ดี ดี
អូនសុំមួយរយៈពេលមិនមកលួចពេលលុយម៉ែទៅបង។
ปังไม่หยุดน่ะนักร้องสาวกัมพูชา จันเสยมาที่แวะมาซอย9ชวนฟังเพลงเมียผ่อน 50 เพลงจังหวะสนุกสนาน ที่ตอนนี้กลายเป็นไวรัลใครๆก็เปิดฟังแล้วก็แห่ cover บนโซเชียลเพียบ แฟนๆหาฟังได้แล้วทางสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยจ้า
สุดติ่งจิงกะเบลอ่ะ
สคริปต์ไม่ต้อง เรื่องนี้บุโกะรู้
งัดทุกข่าวมาขยี้
ไม่มีเรื่องไหนที่ปนัดดาไม่กล้าพูดหรอก
เจอกันเลยที่ช่อง 9 กดหมายเลข 30 ค่ะ พร้อมแล้วบอกนะคะ
ตกมันบันเทิงเวลาใหม่ช่วงเย็น 6:15 จันทร์ถึงศุกร์เมามันส์กว่าเดิม แซ่บซีดเผ็ดร้อนกว่าที่เคยเห็น ตีแผ่ประเด็นเด็ดก่อนใคร ที่นี่ที่เดิมช่อง 9 กด 30 เริ่ม 2 มกราคมนี้แล้วเจอกัน
เมามันกว่าเดิมแน่นอนเปลี่ยนเวลาใหม่มาที่
ครับผม
6:15 นะคะช่วงเย็นถึงเวลา 1 ทุ่มนะคะก็มาชมกันได้อัปเดตข่าวกันที่รายการตกมันบันเทิงนะคะ
ใช่แล้วครับผม่
นี
แล้วนี่คือทั้งหมดของนายเทนในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วครับ
ค่ะคืนนี้เจอกันอีกครั้งกับ Nine Entertain Night Live นะคะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ